สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องพ่อเบิร์ดนากุ้งนะฮะ อยู่ที่แปดริ้วกันนะครับ วันนี้มาบ้านป้าป๋า มาทำเครื่อง2ตัวนะฮะ มาดูกัน เป็น104คูโบต้า140กับยันมา120นะครับ ก็ไปซื้อของมา ทิ้งฝาไว้นะครับ อาการ อะไรนะฟ้าลืมแล้ว ไม่มีแรงนะ
หงาย <laughs> วาล์วรั่ว
วาล์วรั่วอาการไม่มีแรงนะครับรถไม่มีแรงเครื่องหลวม
เครื่องหลวม
แล้วก็ <coughs> แรงอัด วิ่งลงใต้อ่าง เลยพ่นน้ำมันเป็นไอนะครับผม แต่ถอดไว้แล้วนะครับ นี่ก็ไปซื้อของกันมา นี่ ตัวนี้120นะครับ ยันมา
ปอกกันใหม่เลย
อันนี้ก็คูโบต้า140เดี๋ยวตีปอกใหม่ครับ ก็
สองตัว
หมดหลายบาท ตัวนี้ชุดปอกยันมานะครับ พร้อมลูก แล้วก็อันนี้ของคูโบต้า ตีปอกทั้ง2ตัวเลยนะครับผม ฝาวาล์ว ต้องทำนะครับ น่าจะ ได้ไปเอาของ EP 2นะครับ อันนี้ EP 1ก่อน
วะ
โชว์ของเหรอ แน่นเอียดเลย เป็นชุดใหญ่ ก็ <coughs> ประเก็นชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ชุดปอก2ตัว นี่ก็ถอดเครื่องไว้โล่งๆแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค นี่นะครับ <coughs> ตีปอกเอง ก็เคลื่อนอยู่นะฟ้า เคลื่อนอยู่บึงหนึ่ง มีค้อนใหญ่อะ
ค้อนใหญ่แล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้ ไม่ได้มาบ้านนานไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนเลย
นะครับ ตีปอกเอง อุ้ย มาแล้วครับ เกือบครึ่งทางแล้ว มันหลุดปุดเลยไหมเนี่ย <coughs>
ตีไปตีมาปอกมันจะเย็นนี้ เย็นแล้วก็เอาออกไม่ได้
ไม้มั้ย มาแล้วปะ มาเยอะแล้ว หลุดแล้ว โอเคนะครับ
เรียบร้อย
<laughs> มันหลุดง่ายเลย แล้วตอนใส่ทำไงปะ
นี่เลยอัดเข้าไปเฉยเลย
โอเค
นี่ยางขาดเลย ดีไม่น้ำไม่เข้าเครื่อง ยางแข็งตัวหมดแล้ว
ยกสองนะครับตีปอก104ออก ถ้าหลุดง่ายมันเดิมไหมล่ะเนี่ย เอามา อ้าว โดนนั่นแหละปลาโดนมือนะ104เรียบร้อย
ทีนี้สึกไปเยอะปอก
โอ้โหนะครับ
ไม่เก็บเลย
<coughs> มึนเป็นตะเข็บเลยมองเห็นมั้ย เห็น นี่นะครับ เป็นเส้นเลย ริ้วจิกได้เลยนะครับ ปลายเล็บ เปลี่ยน2ตัวโอเคเราไปดูกัน โอเคนะครับเดี๋ยวมาใส่ปลอกกัน <coughs> นี้ของยันมา
ใสๆไปเลย
ใหม่ทั้งลูกใหม่ทั้งแหวนใหม่ทั้งปลอก
หรือทำหัวสวย
ทำเงาจัดเลย ตัวนี้มีกี่ชิ้นนะมีห้าชิ้นนะ 1 2 3 4 5 6 ชิ้นนะ
หกชิ้น
ยันมา6ชิ้นนะฮะ ตัว104ไม่มีสลักให้ต้องซื้อแยก
แยกต่างหากถ้าเป็นคูโบต้า
ประเก็นฝาก็ไม่มีประเก็นฝาก็ต้องซื้อแยก แต่ตัวของยันมาก็ มี6ชิ้น
ครบเซต
ครบเซต ไอ้สลักมันไม่แถมกิฟให้หรอป้า กิฟต้องถอดแล้วเก็บไว้ดีๆนะครับ หาย <laughs> ไม่งั้นได้ซื้อแยกอีก ก่อนใส่นะครับผม รอลื่นนิดนึง มันเอาไปใส่ตัว115ได้ไหมป้า จริงนะ
ไม่แน่นะ
<laughs> เนาะกัดมุมหน่อยนึง
อืม
<laughs> เอาบอสเขี่ยเอง <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> โอเคเราใส่กันนะครับผม เห็นไหมครับ ตีปอกเข้าแล้วนะครับผม ทำแบบบ้านๆ ไม่ต้องใช้เครื่องกด เข้าง่ายเกินไปเปล่า <laughs> ตอนเอาออกยุ่งยากยุ่งเย็นมาก บุกเดียวเอง
นี่
สนิท แป๊บเดียวนะครับ แต่เอาออกมันยาก นิดหนึ่ง ตี104ด้วยปะ
เลยสีเลย
<laughs> ตี104ด้วยเลย
สองตัวทำพร้อมกัน
ทำทีเดียวแล้วทำพร้อมกันเลย
เดี๋ยวหลงอะไร เอาละ ผ้าเช็ด
อะไรปะ ไม่อยู่ เหมือนเดิมนะครับ ตีปอกง่ายๆ มีแค่ไม้กับค้อน <laughs> ไม่ต้องเข้าเครื่องอัด
ไม่ได้กินแล้วหรอก
ไม่ <laughs> ได้กินหรอก บอกเลย มันจะเข้าง่าย เข้าง่าย
อืม
เนี่ยเดียวเอง เข้าบึกเลยนะครับผม
อยู่
ตีง่ายๆมีแค่ไม้กับค้อน สนิท โอเคครับ นี่ฮะ
เก็บของขึ้นรถ
อันนี้ชุดเก่า ลูกเล็กนะครับ
ไม่เสร็จเลิกแล้วเดี๋ยวมืด
รอ ทำวาล์วโตอย่างเดียว นี่อัพแล้วนี่อัพแล้ว
ก็ของมันยังไม่เสร็จของมันฝากทำมาอยู่ไง บอก เออเดี๋ยวนี้
ตีปอกเปลี่ยนลูกเป็นแหวนใหม่นะครับ
อืม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
รู้นะอีก3-4 วัน
รอดู EP 2นะครับผม เพราะว่าเอาฝาไปทำครับฝาส่งทำอยู่อีก 2-3 วันถึงจะได้ครับ ก็ขอจบ EP 1 ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอรับชม EP 2 นะครับ Let's go.